สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยนะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอทุกท่าน อย่างน้อยจะได้ส่งเสริมกิจกรรมของชุมชนให้มีรายได้ในช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้โควิดรอบ 3 รอบ 4 แล้วนะครับผมแต่ว่าเศรษฐกิจของไทยเราก็ยังไม่ไปไหนนะครับเราต้องมาร่วมมือกันเพื่อที่จะซื้อสินค้าในชุมชนในหมู่บ้านหรือ ในประเทศของเรานะครับให้เกิดการกระจายรายได้ขึ้นนะครับวันนี้ตองก้าชาแนลนะครับ นำสินค้ามานำเสนอทุกท่านโดยเฉพาะกระติบข้าวนะครับสำหรับใช้ใส่ข้าวเหนียวนะครับใส่ข้าวเจ้าก็ได้นะครับถ้าอยากคงความ เป็นข้าวนะครับให้อุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับบางคนอาจจะไปใส่กับ ผ้าขาวอย่างนี้นะครับใช้ผ้าขาวข้างในนะครับข้างในนะครับใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้นะครับ สามารถนำไปใช้ที่บ้านของท่านได้นะครับไม่จำเป็นเฉพาะข้าวเหนียวนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ คนชาวอีสานมักเอากระติกข้าวนี้นะครับใส่ข้าวเหนียวนั่นเองนะครับใส่ข้าวเหนียวนะครับเป็นภาชนะสำหรับใส่ข้าวเหนียวนะครับกินแล้วคงความเป็น คนอีสานนะครับอย่างภาคภูมิใจอย่างเช่นตัวผมนะครับ ก็เลยนำกระติบข้าวนี้มานำเสนอทุกท่านนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ชนชาวอีสานอย่างผมนะครับคนอุบลราชธานีนะครับผมขอนำเสนอกระติบข้าวจากคนอุบลนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นนะครับได้นำสินค้าดีๆไปไว้ใช้ที่บ้านนะครับวันนี้นำเสนอกระติบข้าวนะครับราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยานั่นเองของช่องตองก้าชาแนลหรือร้านสุทัศน์วงศ์พาณิชย์เพื่อที่จะนำเสนอทุกท่านนะครับได้นำสิ่งดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นคือกระติกข้าวทำจากผ้าแท้นะครับ จากผ้าแท้นะครับผมนี่ครับกระติกข้าวตัวนี้นะครับเป็น ผมจะนำเสนออยู่3หรือ4อันด้วยกันนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับสำหรับครอบครัว 5-6 คนขึ้นไปนะครับ 5-6 คน ไม่เกิน 10 คนนะครับสามารถทานได้นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับ250 บาทนะครับมาดูเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ250 บาทนะครับตองก้าชาแนลขายที่บ้านของตองก้าชาแนลนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่ม ชุมชนในชุมชนนะครับให้มีรายได้นะครับกระติบข้าวนี้ทำมาจากผ้านะครับแต่ก่อนนะครับฐานนี้นะครับจะทำมาจาก ตาลนะครับมาจากตาลแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ได้นำพลาสติกมาเพื่อที่จะให้คงความเป็นกระติกได้นานนะครับ นี่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับดูนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง250 บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่7 7 นิ้วนะครับ7 นิ้วนะครับดูนะครับ7 นิ้วนะครับ7 นิ้วครับ7 นิ้วครับ7 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง7 นิ้วนะครับใหญ่พอสมควรนะครับกินได้ ถึง10 คนด้วยกันนะครับผมว่านะ นี่ดีมากนะครับผมใครนำไปแล้วนะครับสามารถนำไป ใส่ข้าวเหนียวยิ่งดีนะครับใส่ข้าวเจ้าก็ได้คงความข้าวได้นานนะครับนี่คือกระติบข้าวสำหรับคนอีสานคนอุบลราชธานีขอนำเสนอทุกท่านนะครับช่วยกันส่งเสริมกิจกรรมของคนในชุมชนด้วยนะครับอย่างน้อยให้เขาอยู่ได้ด้วย ตัวเองนะครับแล้วก็ผมก็เป็นสื่อกลางเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้นำสิ่งดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนี่คือกระติบข้าวนะครับทำมาจากคล้าบ้านเรานะครับคล้า นะครับ ราคาเพียงแค่250 บาทนั่นเองนะครับผม มาดูนะครับตัวที่2นะครับราคา230 บาทนะครับ230 บาทนะครับดูนะครับ ดูโดยรอบเลยนะครับผมนี่ตัวนี้ราคา230 บาทที่ผมขายอยู่ที่บ้านนะครับราคานี้นะครับก็ขายราคานี้นะครับขายในเน็ตก็ราคานี้นะครับ อย่างน้อยได้ส่งเสริมกันแล้วก็นำสิ่งดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับมาดูเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของกระติกคล้าแท้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ230 บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่6 นิ้วนะครับ6 นิ้วตัวนี้6 นิ้วนะครับเล็กลงนะครับราคาก็น้อยลง230 บาทเองนะครับ ช่วยส่งเสริมสินค้าคนในชุมชนด้วยนะครับให้เขาอยู่ได้นะครับอยู่ได้ผมเป็นสื่อกลางเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆจากพวกเขานะครับนี่นะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้นะครับ ต่อไปนะครับ ราคาอยู่ที่100ผมจะเอา190 บาทก่อนนะครับ ให้ทุกท่านได้ใช้190 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ190 บาทนะครับมาดูเส้นผ่าศูนย์กลางจะเท่าไหร่นะครับ นำไปใช้ในบ้านไม่เกิน5 คนนะครับใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้นะครับ ใครเคยใช้ใส่ข้าวเจ้าบ้างนะครับผมเคยเห็นนะครับใส่ข้าวเจ้าคง ความอุ่นได้นานนะครับคงอาหารได้นานไม่ให้บูดง่ายนะนี่ใส่ได้ดีด้วยนะครับ โดยรองผ้าขาวข้างในนะครับรองผ้าขาวแล้วก็ตักใส่นะครับ ยังคงความหอมนะครับของข้าวอยู่ได้นานนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอทุกท่านนะครับหรือเอาไปบางคนนะครับเอาไปไว้บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลก็เป็นนะครับก็มีเหมือนกันนะครับไปสิริมงคลไปใส่เงินนะครับอย่างนี้ไปใส่เงินใส่ทองนะครับ บางคนอาจจะชอบในความคลาสสิกของตัวกระติกจากคล้าแท้นี่ครับ ก็ไปใส่ เงินใส่ทองก็ได้นะครับในบ้านเพื่อเก็บ คงความเป็นคุณลักษณะแบบอีสานบ้านเดิมบ้านเก่าของเรานะครับตัวนี้นะครับขอนำเสนอ190 บาทนะครับ190 บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ190 บาทมาดูครับ ตองก้าชาแนลจะให้ท่านได้ดูเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะครับ5 นิ้วครึ่งนะครับ190 บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับช่วยส่งเสริมงานศิลปะของคนชุมชนด้วยนะครับผมอย่างน้อยให้เขาได้อยู่ได้นะครับ มาดูสุดท้ายก็คือนะครับ180 บาทครับ ของผมมีอยู่4ขนาดด้วยกันนะครับมีขนาด250 230 190แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็180นะครับเล็กๆกระทัดรัด ไม่เล็กมากนะครับพอใช้ได้พอหิ้วไปวัดไปวาไปสวนไปไร่นานะครับนี่ได้นะหนึ่งครอบครัว2 คน 3 คนอย่างนี้นะครับนี่ มาดูเส้นผ่าศูนย์กลางจะเท่าไหร่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่5 นิ้วครับ5 นิ้ว 5 นิ้วนะครับความสูงก็ประมาณ5 นิ้วครึ่งนะครับความสูง5 นิ้วครึ่งนี่ ใหญ่พอสมควรนะครับ สุดยอดนะครับ สามารถนำไป ไว้ที่บ้านของท่านเพื่อเป็นสิริมงคลก็ได้นะครับ เป็นของชาวอีสานเราทำนะครับเราจะได้ภาคภูมิใจในความเป็นอีสานนะครับ นี่นะครับ คล้าแท้นะครับจาก ผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนนะครับสามารถสั่งจองสั่งซื้อมาได้ที่ช่องตองกาชาแนลนะครับถ้าท่านไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาให้การสนับสนุนช่องตองกาชาแนลโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านนะครับอย่างนี้นะครับส่วนข้างๆนี้นะครับน้ำส้มเป็นน้ำส้ม น้ำส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ราคา10 บาทนะครับ ถ้าใครซื้อนะครับตองกาชาแนลก็จะฝากไปด้วยนะครับ คนละหนึ่งคนละหนึ่งนะครับตองกาชาแนลซื้อมาเองนะครับ ตองกาชาแนลก็ส่งเสริม สินค้าที่บ้านเราได้ทำนะครับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็นวิสาหกิจนะครับได้ทำขึ้นมาเพื่อจำหน่ายในร้านค้าต่างๆนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้ทานสิ่งดีๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยก็ขาย10 บาทครับตัวนี้ขาย5 บาทนะขายในร้านสะดวกซื้อขายดีมากนะครับนี่ จำหน่ายได้ดีกำลังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับสำหรับยี่ห้อก็เป็น ยี่ห้อตราสวนทิพย์ตัวนี้นะครับสวนทิพย์นะครับก็มีตราสวนทิพย์ นะครับนี่นะครับเหมือนกันนะครับ ทานอร่อยถูกหลักอนามัยด้วยนะครับผมมีวันมีอย.ด้วยแล้วก็มีวัน expire วันหมดอายุมีอะไรบอกในนี้ด้วยนะครับเป็นสินค้ามาตรฐานนะครับผม อยากให้ทุกท่านได้ทานนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยมาอุดหนุนด้วยนะครับเป็นศิลปะของชุมชนเป็นสินค้าของชุมชนนะครับอย่างน้อยได้ส่งเสริมเขาให้อยู่ได้ในยุคโควิดนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ